VITAMIN E วิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันต่อต้านอนุมูลอิสระความเสื่อมสภาพของเซลล์และริ้วรอยปกป้องผิวหนังช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์และแข็งแรงลดความเสี่ยงของโรคต่างๆเช่นภูมิแพ้หลอดเลือดสมองอักเสบหรือโรคตับแข็งวิตามิน E สามารถหาได้จากรับประทานจากแหล่งอาหารเช่นน้ำมันเถาเหลืองน้ำมันถั่วลิสงมันสำปะหลังนมและผลไม้ที่มีลักษณะเป็นเมล็ดอย่างเช่นกล้วยน้ำว้ามะม่วงแคนตาลูปและอะโวคาโดนอกจากนี้ยังสามารถรับประทานอาหารเสริมวิตามิน อีมีประโยชน์อย่างไร วิตามิน E ช่วยบำรุงสมองดวงตาผิวพรรณและเซลล์เม็ดเลือดแดง วิตามิน E ช่วยปกป้องและเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว วิตามิน E มีสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งสามารถช่วยปกป้องเซลล์จากอนุมูลอิสระหรือโมเลกุลที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคต่างๆได้เช่นโรคมะเร็งอัลไซเมอร์และโรคหัวใจ วิตามิน E อาจช่วยชะลอโรคอัลไซเมอร์โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในระยะแรกและระยะกลาง วิตามิน E สำคัญต่อระบบสืบพันธุ์งานวิจัยพบว่าปัญหาเช่นการแท้งบุตรและภาวะการคลอดก่อนกำหนดอาจเกี่ยวข้องกับการขาดวิตามิน E วิตามิน E อยู่ในอาหารชนิดใดบ้าง วิตามิน E นั้นสามารถพบได้ในอาหารชนิดต่างๆทั้งผลไม้ผักใบเขียวธัญพืชและน้ำมันพืชอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน E นั้น ได้แก่ ถั่วอัลมอนด์ เฮเซลนัท มะม่วง ผลกีวี มะเขือเทศ ผักโขม น้ำมันมะกอก น้ำมันทานตะวัน ทุกวันนี้เราสามารถพบสารสกัดวิตามิน E ได้ทั้งในรูปแบบแคปซูลยาเม็ดครีมทาผิวและน้ำมันวิตามิน E แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วการรับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนนั้นทำให้ร่างกายได้รับวิตามิน E ในปริมาณที่เพียงพออยู่แล้วนอกจากนี้อาหารเสริมวิตามิน E อาจไม่สามารถมอบประโยชน์ได้เหมือนกับสารต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในอาหารได้ ผลกระทบจากการขาดวิตามิน E มีอะไรบ้าง การสลายของเม็ดเลือดแดง ภาวะกล้ามเนื้อสูญเสียการประสานสัมพันธ์กัน ปฏิกิริยาตอบสนองที่ต่ำกว่าปกติ ภาวะสูญเสียการรับรู้การเคลื่อนไหวของข้อต่อและความรู้สึกสั่นสะเทือน ภาวะโลหิตจางที่เกิดจากการแตกทำลายของเม็ดเลือดแดงในเด็กอ่อน ปัญหาเกี่ยวกับการสืบพันธุ์เช่นการแท้งบุตรและภาวะการคลอดก่อนกำหนด จำเป็นต้องทานอาหารเสริมวิตามิน E ไหม โดยปกติแล้วคนเรามักได้รับวิตามิน E ในปริมาณที่เพียงพอจากการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพการขาดวิตามิน E จึงเป็นภาวะที่หาได้ยากและการทานอาหารเสริมวิตามิน E นั้นจึงไม่จำเป็นสำหรับคนส่วนใหญ่แต่หากมีความกังวลเกี่ยวกับภาวะการขาดวิตามิน E ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำแนะนำ